อ้ายมันนางลีอย่างอยู่นี่
เติมน้ำจ้า
ตกใจเบิดเข้ามาบ่เห็นนะ
ขยันบอก
บ่ได้มาลีอยู่ในตู้พี่เนาะ
เฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยเพียเฮ็ดบ่เพีย
เลี้ยงดีแท้มั้เนาะ
งามบ่
เออคันผู้อื่นเลี้ยงมาอยู่มาหยะก็
งามคือคนบ่ แมนเป็นมาโยมมายาบ่มาบ่ฮึกตา
ค่ะ เออข้าน้องกิ๊กมาเลี้ยงโอ้
งามบ่เพียงามคือคนบ่
ยผู้ใดสู้เนาะ
ใจกัดเปือนกัดเปือนพ่อแพ้
แต่งองค์ทรงเกียงเนาะเลี้ยงน้ำซื่อๆก็ใส่กันเปียง
เอาเสื้อมันอีเปือนเสื้อที่เรื่องเนี่ยนะ เราให้ไปไหนมาเราคือประมาทเจ๊เคียนะ
ตี อังเราคิดฮอดอยู่ว่า มาต้องระบ่พอถามเพิ่นแม่มาแล้วบ่พอ
เออน้องเขาบอกอยู่
เออฮั่นเนาะ
น้องแล้วมือนไปปะเนี้ย
ฮอกันอยู่งานเด้อ
พอกันอยู่งานโอเค
โอเค
โอเค6 โมงแหลกปิดร้านฟาวไปทันที
เออ บ่มาแล้วมีแต่คนห้ามห้าก็
ผู้บ่าวนะติเข้าขืน55นะ
เออ ห้ามห้าไปห้าผู้สาวอยู่ลันให้แหน่มาซั่นมานั่นน่ะคิดฮอดผู้สาวหายว่าซั่น
คิดฮอดผู้สาวให้มาติ
ใจสิลัดสิคูดว่าซั่นว่าสิรุดสิขาด
สิรู้สิคาด เออกะเฮียนนนก็คือเกาแนว แก้มก็คือเกาแนว เป็นตุปูอยู่
เออเกมก็เป็นตุปูอยู่
โนโขนกับตุปู
สิเลิกงานจักโมงนี่นะ
เนี่ยเลิกไปซ้ำนี่ก็เลิกแล้ว
โอ้เจียมมาบ่หันค่อยนั่นนะเฮ้อ
เติมข้องเติมยางเส้นกระเสามาแล้วก็ก้าบาน ไปนอนมาเนี่ยเบิ่งก้นพอ
ระวังน้ำท่วมหูดังเลยจ้า
บานอยู่สูงอยู่
ติ ได้กลับฮาลีบ่จ้า
บอจ้าบอได้กลับ
โอ้บ้านไรลังนะจ๊ะเนาะ
จ้า
จักสิอยู่หลังได้ดีจ้า
อยู่นี่แนวอยู่ในเมืองนี่แนว
บ้านก็มี
บานกับ
รถก็มี
ขาดไปยัง
ค่าตั้งแต่ผู้ขับแล้วเว้ย นี่มาอยู่เป็นหมู่นะเนาะ
มาอยู่เป็นหมูแน่เนาะ
เงาก่อ คนตกลิ้นนะผู้อื่นได้นอนกอดเบาหอได้นอนกอดหมอนค้างเนาะ
มอนกลางแล้วกับผ้าห่มเงาก่อ
กอดหมอนค้างตีต่างบ่นอนกอดอาย
เรามาเอาคูปองหนึ่งนี่น่าตั้งมาห้าเกาะ
ตั้งมาห้า ลังแทมาแล้วโตบ่อยู่ก็บ่เอาซ้ำกอคูปองนะ
เอาคือว่าเอาโหลไปใส่เสื้อซีดอุ้ย
ตามว่ามัน บ่ได้ตั้งใจมาคูปองนะตั้งใจมาหาผู้สาวเมืองเลยนี่นะ
คุณนะพอ หาผู้ทราบมือเลยกับ F2 F4 น่ะเนาะ
เออ ให้หายนำแน่ให้หายนำแน่
อุ้ยแก้วนั้นเป็นปูปูอยู่นะ
ก็
เดี๋ยวให้แปลงรู้งามก่อนอุ้ย
โอ้มื้อนี้ได้ถ่ายกับผู้สาวเมืองเลยโอ๊ยเปิดออกก่อน ก็คือผู้ดีใช่ปะเนาะผู้ดีปะ
อุ้ย คือเป็นอ้วนซะนี่
ฮะ บ่อ้วนดอก กำลังยิกก่อน เก็บบ่ได้เก็บ เพิ่นละบ่กล้ามาพี่น้อง เพิ่นย่างเพิ่นบ่กล้ามา เพิ่นหยุด โอ้ย บ่ได้แอคชั่นนะสู้ มื้อแต่งตัวสวยๆ เด้อ
มื้อแต่งตัวงามๆ ติ
จ้า ให้ได้
อุ้ย คือเป็นอ้วนซะนี่ อุ้ย เอาคืนนี้แน่พี่อึ่ง
บ่อ้วนหรอก บ่อ้วนหรอก กำลังกอดอุ่น
พอแล้ว นี่นะ พอแล้ว
ผู้งามบ่พี่น้อง
ไปเฮ็ดงานก่อน พอแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้อง เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นเว้ากับผู้บ่าวน้อยพี่น้อง เพิ่นเว้ากับผู้บ่าวน้อยว่า คันผู้บ่าวมาซื้อของเลยดีดี
ตายแล้ว